ผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่บนรถไฟที่แออัด รถไฟขบวนนั้นกำลังมุ่งหน้าจากเมืองแมนเชสเตอร์ไปยังลอนดอน แต่เกิดเหตุขัดข้องทำให้ต้องจอดนิ่งสนิทอยู่กลางทางเป็นเวลานานถึง สี่ ชั่วโมง ในความเงียบงันและความเบื่อหน่ายนั้นเอง จู่ๆไอเดียหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวของเธอ ภาพของเด็กชายตัวผอมแห้ง สวมแว่นตากลมโต ผู้ที่ไม่รู้ตัวเลยว่า ตนเองนั้นมีความพิเศษเพียงใด วินาทีนั้น เธอไม่มีปากกา ไม่มีกระดาษ เธอทำได้เพียงแค่นั่งนิ่ง ๆ และปล่อยให้จินตนาการหลั่งไหลเข้ามา สร้างโลกเวทมนต์ที่ซับซ้อนขึ้นในหัวสมอง นี่คือจุดเริ่มต้นอันเรียบง่ายของวรรณกรรมที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล แต่เบื้องหลังความสำเร็จที่สวยหรู เส้นทางชีวิตของผู้หญิงคนนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หากแต่เต็มไปด้วยขวากหนาม ความสูญเสีย และความล้มเหลว ที่เกือบจะทำให้เธอยอมแพ้ต่อโชคชะตา นี่คือเรื่องราวของ J K Rowling ผู้ที่เปลี่ยนความตกต่ำที่สุดในชีวิต ให้กลายเป็นบันไดสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ วันนี้เราจะพาไปสำรวจเส้นทางชีวิตของเธอ ไม่ใช่ในฐานะนักเขียนผู้ร่ำรวย แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่ต่อสู้กับความมืดมิดด้วยแสงสว่างแห่งจินตนาการ ย้อนกลับไปในวัยเด็ก โจแอนโรลลิงหรือโจ เป็นเด็กช่างฝัน เธอเติบโตมาในครอบครัวฐานะปานกลาง ชอบเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้น้องสาวฟังเสมอ ความรักในการอ่านและการเขียนถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็ก แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจ และงานเขียนของเธออย่างรุนแรง เกิดขึ้นเมื่อเธออายุ ยี่สิบห้า ปี นั่นคือการจากไปของแม่ ผู้ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็งมานานนับสิบปี ความตายของแม่สร้างบาดแผลลึกในใจของโจ ความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนรัก กลายเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ถูกถ่ายทอดลงไปในเรื่องราวของ HarryPotter ตัวละครแฮร์รี่เองก็เป็นเด็กกำพร้าที่โหยหาความรักจากพ่อแม่ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกส่วนลึกของโจ ฉากที่แฮร์รี่มองเข้าไปในกระจกเงาแห่งเอริเซตเพื่อที่จะได้เห็นหน้าพ่อและแม่อีกครั้ง คือภาพสะท้อนความปรารถนาที่แท้จริงของเธอเอง ที่อยากจะบอกเล่าความสำเร็จให้แม่ได้รับรู้ แต่ก็สายเกินไป หลังจากแม่เสียชีวิตได้ไม่นาน โจตัดสินใจย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศโปรตุเกสเพื่อทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ที่นั่นเธอได้พบรัก แต่งงานและมีลูกสาวหนึ่งคน ดูเหมือนชีวิตกำลังจะเข้ารูปเข้ารอย แต่แล้วฝันร้ายก็มาเยือน ชีวิตคู่ของเธอพังทลายลงอย่างรวดเร็ว เต็มไปด้วยความขัดแย้งและความรุนแรง จนในที่สุด เธอต้องหอบลูกสาววัยทารกหนีกลับมายังอังกฤษ การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่การกลับมาอย่างผู้ชนะ แต่เป็นการกลับมาในสภาพของคนที่สูญเสียแทบทุกอย่าง โจแอนในวัย ยี่สิบแปด ปี กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ไม่มีงานทำ ไม่มีเงินเก็บ และต้องอาศัยเงินสวัสดิการของรัฐเพื่อประทังชีวิต เธอเคยให้สัมภาษณ์ว่า ในเวลานั้น เธอรู้สึกว่าตัวเองคือความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เธอเคยรู้จัก ชีวิตแต่งงานพังทลาย ตกงาน
และมีลูกเล็กที่ต้องดูแล เธออาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยหนู ในเมืองเอดินบะราสกอตแลนด์ สภาพความเป็นอยู่ลำบากถึงขีดสุด เธอต้องคำนวณค่าใช้จ่ายทุกเพนนี่ บางวันเธอต้องยอมอดมื้อกินมื้อ เพื่อให้ลูกสาวได้อิ่มท้อง ความกดดันถาโถมเข้ามาจนทำให้เธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้าทางคลินิก โรคซึมเศร้าไม่ใช่เพียงความรู้สึกเศร้าเสียใจ แต่มันคือสภาวะที่ความสุขถูกดูดกลืนหายไปจากชีวิต เหลือเพียงความว่างเปล่าและความสิ้นหวัง ความรู้สึกดำดิ่งนี้เองที่เป็นต้นกำเนิดของผู้คุมวิญญาณ หรือ Dementors ในนิยายของเธอ สิ่งมีชีวิตที่ดูดกลืนความสุขและความหวังของผู้คน ซึ่งสะท้อนถึงช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในจิตใจของเธอออกมาได้อย่างชัดเจน มีช่วงเวลาหนึ่งที่เธอคิดว่าทุกอย่างมันจบสิ้นแล้ว ความคิดที่จะยอมแพ้ต่อชีวิตผุดขึ้นมา แต่สิ่งเดียวที่รั้งเธอไว้คือลูกสาวและงานเขียนที่ยังค้างคา เธอรู้ดีว่าถ้าเธอไม่เขียนเรื่องราวของพ่อมดน้อยคนนี้ให้จบ มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกเลย ในทุกๆวัน เธอจะพาลูกสาวใส่รถเข็น เดินไปรอบเมือง จนกว่าลูกจะหลับ จากนั้นเธอจะรีบเข้าไปในร้านกาแฟเล็กๆ สั่งกาแฟแก้วเดียวที่พอจะมีเงินจ่าย และนั่งเขียนนิยายอย่างบ้าคลั่ง เธอกลายเป็นลูกค้าประจำที่ร้านกาแฟ ไม่ใช่เพราะชอบบรรยากาศ แต่เพราะการพาลูกออกมาเดินเล่น คือวิธีเดียวที่จะทำให้ลูกหลับ และห้องเช่าของเธอก็หนาวเหน็บเกินกว่าจะนั่งทำงานได้นานๆ ความอบอุ่นในร้านกาแฟ และเสียงพิมพ์ดีดกลายเป็นเพื่อนคู่ใจในช่วงเวลานั้น ต้นฉบับของ HarryPotter กับศิลาอาถรรพ์ถูกเขียนขึ้นด้วยเครื่องพิมพ์ดีดเก่าๆ และความมุ่งมั่นอันแรงกล้า เมื่อเขียนจบ ความท้าทายบทต่อไปก็เริ่มต้นขึ้น นั่นคือการหาสำนักพิมพ์ ความล้มเหลวไม่ได้หยุดอยู่แค่ชีวิตส่วนตัว โจส่งต้นฉบับไปให้ตัวแทนสำนักพิมพ์ต่างๆ และสิ่งที่ได้รับกลับมาคือ จดหมายปฏิเสธ ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองฉบับ แต่มากถึง สิบสอง แห่ง บรรณาธิการหลายคนมองว่า เนื้อหายาวเกินไปสำหรับหนังสือเด็ก บางก็บอกว่าเนื้อเรื่องซับซ้อนเกินไป หรือไม่ก็น่าสนใจไม่พอ ลองนึกภาพความรู้สึกของคนที่ทุ่มเททั้งชีวิต และความหวังเฮือกสุดท้ายลงไปในงานชิ้นหนึ่ง แต่กลับถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า สำหรับหลายคนนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้ยอมแพ้และหันหลังให้กับความฝัน แต่สำหรับโจ เธอเชื่อมั่นในเรื่องราวของเธอ เธอเชื่อในเวทมนต์ที่เธอสร้างขึ้น แม้ว่าโลกความจริงจะโหดร้ายเพียงใด จนกระทั่งวันหนึ่ง ฟ้าก็เริ่มเปิด เมื่อสำนักพิมพ์ขนาดเล็กชื่อ Bloomsbury ตัดสินใจตกลงตีพิมพ์หนังสือของเธอ โดยมีเบื้องหลังที่น่าสนใจคือ ลูกสาววัยแปดขวบของประธานสำนักพิมพ์ ได้อ่านบทแรกแล้วชื่นชอบมาก จนรบเร้าให้พ่อขอต้นฉบับส่วนที่เหลือมาอ่านต่อ นี่คือพลังของเรื่องราวที่ส่งผ่านไปถึงใจผู้อ่านอย่างแท้จริง โดยไม่สนใจว่าผู้เขียนจะเป็นใครมาจากไหน แม้จะได้รับการตีพิมพ์ แต่บรรณาธิการก็ยังเตือนเธอด้วยความหวังดีว่า คุณควรหางานประจำทำนะ
เพราะคุณคงไม่สามารถหาเลี้ยงชีพได้จากการเขียนหนังสือเด็กหรอก หนังสือเล่มแรกถูกตีพิมพ์ออกมาเพียงพันเล่ม และ ห้าร้อย เล่มในนั้นถูกส่งมายังห้องสมุด แต่ใครจะรู้ว่าจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ เพียงพันเล่มนั้น จะกลายมาเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกที่มียอดขายกว่า ห้าร้อย ล้านเล่ม ได้รับการแปลไปมากกว่า แปดสิบ ภาษา และถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้มหาศาล เปลี่ยนชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องพึ่งเงินสวัสดิการ ให้กลายเป็นนักเขียนที่ร่ำรวยกว่าสมเด็จพระราชินีแห่งอังกฤษในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ความร่ำรวยไม่ใช่ประเด็นหลักของเรื่องนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือสิ่งที่เธอทำหลังจากประสบความสำเร็จ J K Rowling ไม่เคยลืมวันที่เธอลำบาก เธอรู้ซึ้งถึงรสชาติของความยากจนและความเจ็บปวด เธอจึงอุทิศเงินจำนวนมหาศาลให้กับการกุศล ก่อตั้งมูลนิธิช่วยเหลือเด็กและครอบครัวที่ยากไร้ สนับสนุนการวิจัยโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็งที่พรากชีวิตแม่ของเธอไป จนถึงขนาดที่เธอเคยหลุดจากอันดับมหาเศรษฐีของนิตยสาร Forbes เพราะบริจาคเงินมากเกินไป เธอยังคงพูดถึงความล้มเหลวอย่างเปิดเผย ในสุนทรพจน์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เธอไม่ได้พูดถึงเคล็ดลับความรวย หรือวิธีเขียนหนังสือให้ขายดี แต่เธอเลือกจะพูดเรื่องประโยชน์ของความล้มเหลว และความสำคัญของจินตนาการ เธอกล่าวว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะมีชีวิตอยู่โดยไม่ล้มเหลวในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เว้นแต่ว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังจนเกินไป จนเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ใช้ชีวิตเลย ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้น คุณก็ล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มแล้ว ความล้มเหลวสำหรับโจ คือการลอกเปลือกนอกที่ไม่จำเป็นออกไป เมื่อเธอเจอกับจุดต่ำสุด เธอพบว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ เธอยังมีลูกสาวที่น่ารัก มีเครื่องพิมพ์ดีดเก่าๆ และมีไอเดียในหัว ก้นบึ้งของชีวิตกลายเป็นรากฐานที่มั่นคง ให้เธอสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมา เรื่องราวของ J K Rowling บอกอะไรกับเรา
มันบอกว่าจินตนาการไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝัน หรือการหลบหนีจากความจริง แต่มันคือพลังวิเศษที่เราทุกคนมี เพื่อใช้มองเห็นโลกในแบบที่มันควรจะเป็น หรืออาจจะเป็น ไม่ใช่แค่ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นอยู่ มันบอกว่าความมืดมิดที่สุดมักจะเกิดขึ้นก่อนรุ่งอรุณเสมอ ในวันที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างพังทลาย วันที่เราถูกปฏิเสธ วันที่เราไม่มีใครเห็นค่า วันนั้นอาจเป็นวันที่เราได้พบกับตัวตนที่แท้จริง และความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ภายใน HarryPotter อาจมีเวทมนต์คาถา มีไม้กายสิทธิ์ และมีผ้าคลุมล่องหน แต่ J K Rowling พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า มนุษย์ธรรมดาอย่างเราไม่ต้องอาศัยเวทมนต์วิเศษเพื่อเปลี่ยนโลก เรามีพลังนั้นอยู่ในตัวเราแล้ว นั่นคือพลังในการจินตนาการ พลังแห่งความอดทน และพลังที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ ไม่ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ตาม หากตอนนี้ใครที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก รู้สึกว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ในอุโมงค์ที่มืดมิด ไร้แสงสว่าง หรือกำลังเผชิญกับคำปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยากให้ลองนึกถึงผู้หญิงที่นั่งอยู่ในร้านกาแฟ พร้อมกับลูกน้อยและเงินเพียงน้อยนิดคนนั้น เธอไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เธอแค่ก้มหน้าเขียนต่อไป ทีละคำ ทีละประโยค ด้วยความเชื่อมั่น ชีวิตของคุณก็เช่นกัน คุณคือผู้เขียนบทให้กับชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าบทที่ผ่านมาจะเศร้าหมอง หรือเลวร้ายเพียงใด หน้ากระดาษถัดไปยังคงว่างเปล่า รอให้คุณเติมเต็มเรื่องราวใหม่ลงไป อย่าปล่อยให้ผู้คุมวิญญาณในชีวิตจริงดูดกลืนความหวังไปจนหมด จงเสกคาถาผู้พิทักษ์ของคุณออกมา ด้วยความทรงจำที่มีความสุข ด้วยความรัก และด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ว่าเราไม่เคยล้มเหลว แต่วัดกันที่ว่าเราลุกขึ้นมาได้แข็งแกร่งแค่ไหนหลังจากความล้มเหลวนั้น บางทีไอเดียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ อาจจะกำลังรอผุดขึ้นมาในช่วงเวลาที่เงียบงันที่สุด หรือช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ารถไฟขบวนชีวิตกำลังจอดสนิทอยู่กับที่ก็ได้ ขอเพียงแค่คุณไม่หยุดฝัน ไม่หยุดจินตนาการ และไม่หยุดลงมือทำ หากเรื่องราวการต่อสู้และจินตนาการของ J K Rowling ในวันนี้ ได้จุดประกายไฟเล็กๆในใจ หรือช่วยให้เห็นแสงสว่างในวันที่มืดมน เราอยากชวนให้ติดตามเรื่องราวดีๆ ที่จะคอยเติมพลังใจแบบนี้ได้อีกเรื่อยๆ ที่ช่อง Wake Soul Podcast ปลุกใจในทุกวัน เพราะเราเชื่อว่าจิตวิญญาณที่ตื่นรู้และเปี่ยมด้วยพลัง คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในทุกๆวัน มาร่วมเดินทางและปลุกพลังใจด้วยกัน เพื่อสร้างเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ในแบบของคุณเอง